ครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มาในงานปรับที่นะครับปรับไอ้ ที่จอดรถงานกาชาดอุบลนะครับเตรียมพื้นที่รถหม่องจอดรถนะครับ งานกาชาดนะครับ เตรียมเริ่มแล้วนะครับ งาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้มากับทีมงานสลาวุธรับถมที่นะครับ รถแมคโครเล็ก ยูห้าสิบห้านะครับ เตรียมสถานที่นะครับ ให้จอดรถนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นศาลนะครับ ศาลปกครอง พื้นที่ก็หลายไร่นะครับจอดรถฟรีนะครับ ปีที่แล้วเพิ่นให้จอดรถฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย เข้ามาในงานยี่สิบบาท ยี่สิบหรือสี่สิบแล้วจำบ่ได้ คร่าวๆแล้ว ยี่สิบบาทนะครับ อ้าวครับเตรียมสถานที่จอดรถนะครับ แดดกาแดดมื้อนี้ เอามาพร้อมกับรถไถ คู่ใจนะครับ รถแมคโครก็ซับดินแกนขึ้นให้นะครับ มันแข็งหลายให้แมคโครซับ รถไถอยู่ปั๊บนะครับ รถไถจอนเดียนี่ ตรง ให้น้ำมันเพิ่มนะครับ เพราะว่าเพิ่น วิศวะเพิ่นเฮ็ดออกมานี่ประหยัดน้ำมันหลายนะครับ ประหยัดน้ำมันแห้ง การสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนี่ถือว่าหน่อยครับประหยัดแห้งนะครับเน้นประหยัดรถจอนเดียนี่ น้ำมันเชื้อเพลิงนี่ประหยัดหลาย แต่ว่ารถขนาด สี่สิบแรงนะครับ สี่สิบ สี่สิบห้าแรงห้าสิบแรงนะครับ มาจนหอดเก้าสิบแรงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ ลองเพิ่มน้ำมันเข้าไปเบิ่งนะครับ บอกกันง่ายๆคือจูนปั๊มนะครับ จะให้ประสิทธิภาพแบบเต็มกำลังนะครับ รถนี่ที่มีกำลังมาดีขึ้นนะครับเวลาเหยียบเร่งนี่ รอบก็สิมาไวขึ้นกว่าเก่านะครับเพราะว่าอัตราการ จ่ายน้ำมันดีขึ้นนะครับ แต่ถามว่ามีผลเสียบ่นะครับ ก็ ปรับให้มันทบให้มันอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับบ่แม่นว่าสิหมุนเอาจน หูรับตับไหม้นะครับบ่ไหวนะครับแบบนั้น ถ้าถามว่าข้อดีข้อเสียของมันนะครับข้อดีก็มีหลายข้อเสียก็อาจสิมีอยู่ภายหลังนะครับ แต่ตอนนี้รถคันนี้ใส่มาแล้วหกปีจะเข้าเจ็ดปีแล้วนะครับนี่ผมจูนปั๊มมานะครับ ยังบ่ได้เกิดปัญหานะครับเกี่ยวกับระบบปั๊มนะครับเชื้อเพลิงนะครับ แต่ก็บ่อยากให้เป็นนะครับ พยายามเน้นน้ำมันสะอาดนะครับ แล้วก็บ่แม่นว่าสิไปปรับแล้วปรับอีกปรับแล้วปรับอีกนะครับปรับเทื่อเดียวนี่ให้มันได้เลยนะครับ ศึกษาให้รอบคอบก่อนนะครับจึงไปปรับนะครับบ่แม่นปรับแล้วปรับอีกปรับแล้วปรับอีกนะครับ ปรับให้มันอยู่โตไปเลยนะครับ รถสิมีประสิทธิภาพนะครับ ผู้กองมาเบิ่งนะครับผู้กองเป็น หัวหน้างานมื้อนี้ ผู้กองอาชี เป็นจังได
แล้วว่า
ก็สิใกล้เคียงอันเดียวนี่แหละคือ <laughs> งานก็บ่แม่นน้อยๆครับดินเป็นร้อยรถ ที่สะลงมาปรับมือเดียวแล้วนี่ก็จักจะวางได้นะครับ มื้อนี้มีเวลามากแค่เครื่องมือนะครับสิได้ไปไถนาให้ไอ้ ทีมงานว่านเขานะครับเพิ่นจะเอาน้ำลงนะครับหน้าปัง กลับสู่ท้องทุ่งนาเฮาคือเก่านะครับ มื้อนี้งานด่วนลูกพี่เพิ่นให้มาซอยนะครับ ก็มาตามหน้าที่ครับเพิ่นเพิ่นบอกก็ต้องมาแหล้วครับ ได้เท่าไรเอาเท่านั้นนะครับ รถไถนี่บ่จำเป็นต้องจะต้องเป็นคันน้อยหรือคันใหญ่นะครับ ว่าจะเกียรได้ดีหรือบ่ดีนะครับฝีมือต้องมีนะครับ รถคันละล้านสองล้านเกียรไปบ่มีหม่องเอาก็มีนะครับสู่รถคันน้อยๆ สามสิบหกแรงเกียรก็บ่ได้นะครับ ต้องใส่ฝีมือนำนะครับบ่แม่นว่ารถใหญ่แล้วสิเกียรงามเด้ รถน้อยกับฝีมือนะครับรถใหญ่เกียรบ่มีหม่องเอาก็มีนะครับ บ้านหลังละสิบล้านบ่มีหม่องอยู่ก็มีนะครับมันหก สู่บ้านหลังน้อยๆของเฮานี่เก็บทำความสะอาดเมี้ยนดีนี่บ่อึดแต่หม่องอยู่นะครับ อย่าไปคิดว่าหยังที่มันราคาแพงมันสิดีไปเบิดนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเฮานะครับ การเกียรปรับนี่ต้องใช้ ทักษะในการขับนำนะครับ จังจะได้ออกมาดีนะครับ ใส่ฝีมือนะครับกับประสบการณ์ เอาอย่างนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ ช่องแม็คจอนเดียร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องเล่านะครับเกี่ยวกับรถไถ จอนเดียร์ห้าศูนย์เจ็ดหก อี นะครับ วันนี้มา ปรับพื้นที่นะครับเฮ็ดลานจอดรถนะครับ ให้ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ ผู้เพิ่นที่ผ่านเข้ามา งานกาชาดนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ อยู่ในเมืองอุบลนะครับ จังหวัดอุบล อำเภอเมืองนะครับ เอา คลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับ จะได้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ เอาเดี๋ยวถ่ายๆเดี๋ยวให้เบิ่งอีกถ่ายๆเอาอีกนิดนึงแถม ใบผานนี่ก็ ใบซับนี่ก็ใช้ดีอยู่ครับ แต่ว่าเบิดเร็วขนาด เบิดเร็วนะครับเบิ่ง ใบหน้ายังเหลือแต่ว่าใบหลังสิเบิดแหละครับเบิ่งสังเกตใบผาน แป๊บเดียวนะครับ สังเกตช่องนะครับนี่ ช่องระหว่าง มุมโค้งครับสิเบิดเลย ข้างหลังสิเบิดเลยข้างหน้ายังเหลือเต็มอยู่ครับ ใส่ดีแต่ว่าเบิดเร็วนะครับเพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วนะครับ เอ้ยเปลี่ยนปีนี่ครับยังบ่ได้ข้ามปี ไถกับประมาณสามสี่ร้อยไร่นี่นะครับเห็นผล เอาคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วครับ ครับสวัสดีครับ